สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ หวานก็มีข่าวมาฝากนะคะ เรื่องงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองวันส่งท้ายปีเก่า 2023 ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปนะคะ ยังไม่ถึง 2 วันเต็มดีค่ะ ซึ่งนะคะสถานีโทรทัศน์ของประเทศจีนนะคะ ต่างก็พร้อมใจกันจัดงานนะคะ แต่ว่าแต่ละสถานีก็จัดที่ของตัวเองเป็น headquarter อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้ง CCTV มีหูหนานนะคะ มีเจ๋อเจียงนะคะ แล้วก็มี dragon ค่ะ ทีนี้เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าที่ไหนนะคะได้เรตติ้งดีที่สุดนะคะ หวานมีมาฝากนะคะ การที่จะได้เรตติ้งดีที่สุดนั้นก็มีหลายๆ ปัจจัยเลยนะคะ คนในประเทศจีนเนี่ยโอ้โหประชากรเขาเยอะค่ะ เป็นพันล้านคนเลยนะคะ ทีนี้เขานั้นสามารถจะดูรายการพวกนี้ผ่านทางโทรทัศน์ได้ แล้วก็ผ่านทางออนไลน์ได้นะคะ ทีนี้จะมีบริษัทนะคะที่เขาวัดเรตติ้งเป็น real time อยู่นะคะ เขาก็จะจัดการค่ะ จับนะคะสัญญาณว่าในช่วงเวลาไหนที่เรตติ้งของใครสูงที่สุดนะคะ แล้วการที่จะนำมาคือเอาข้อมูลมาตัดสินว่าเรตติ้งของสถานีไหนที่จัดงานไอเฉลิมฉลองส่งท้ายวันปีเก่านะคะ 2023 ได้เรตติ้งสูงที่สุดเนี่ยก็คือเขาเอาค่าเฉลี่ยนะคะของทั้งหมดนะคะทั้งคืนที่จัดงานเนี่ยแหละค่ะเอามาเป็นตัววัดนะคะด้วยจำนวนคนนะคะว่ามีคนดูอยู่ในขณะนั้นๆน่ะกี่คนกันนะคะในขณะที่พวกเขาจัดงานนะคะตรงช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองค่ะ แล้วในปีที่ผ่านมานะคะปี 2023 นั้นนะคะเรตติ้งสูงสุดนะคะของงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองวันส่งท้ายปีเก่า 2023 ก็คือ Dragon Satellite TV ค่ะสำหรับนะคะความเป็นปัจจัยที่แบบดึงดูดนะคะคนที่จะมาดูเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของดาราที่ถูกรับเชิญมานะคะ ดารานักร้องที่จะมา สร้างความสนุกแล้วก็entertain ให้กับผู้ที่อยู่ในงานรวมทั้งเวลาที่ถ่ายทอดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะให้กับคนดูทางบ้านด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการจัดงานนะคะว่าเป็นทีมไหนอะไรยังไงนะคะ เราจะเห็นได้ว่าอย่างหูหนานทีวีนะคะก็จะมีความค่อนข้างจะสมัยใหม่นะคะ มีการนำเอาวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยก็เข้ามาก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็มีหูหนานนี่จะมีน้องลู่ซือของพวกเราใช่ไหมคะ นอกจากนี้แล้วก็จะมีทางเจ๋อเจียงเนาะเจ๋อเจียงก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นนะคะคุณไปลู่แล้วก็จะมีกลุ่มเนาะที่ไปแบบแล้วแต่ว่าใครเขาจะคือแล้วแต่ว่าทางสถานีนั้นเขาจะส่งบัตรเชิญไปนะคะถึงดาราท่านใดแล้วดาราท่านนั้นเขา จะไปช่องไหนอะไรแบบนี้เราก็จะได้เห็นกันไม่ว่าจะเป็นคุณฐานเจี้ยนซื่อนะคะคุณถังเยี่ยนคุณหูเกอร์อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งใน Dragon Satellite TV นะคะก็จะมีทีมงานนะคะของเรื่องไอ้นี่ค่ะ Blossom Shanghai นะคะซึ่งเป็นทีมของคุณหูเกอร์ก็มาทั้งทีมเลยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าโอเค ช่องที่เขาได้แชมป์ไปนะคะก็คือ Dragon Satellite TV นั้นเขามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งทีมของงานนะคะใช้คำว่า Dream Comes True in the East นะคะ 2024 ค่ะ Dragon TV New Year's Eve Ceremony นะคะ นี่ก็คือชื่อเต็มๆของเขาค่ะ โดยนะคะ ถ้าโดยนี่ก็คือมันจะมีตัวย่อเขาเอาตัวย่อมาของแต่ละเจ้าภาพที่เป็น Investor ที่มาจัดงานในวันนี้นะคะ ก็คือตัว C ตัว S ตัว M แล้วก็ HUAN นะคะ แล้วก็กาล่าค่ะ CSM แล้วก็หวนกาล่านะคะ แต่ว่าทุกตัวอักษรจะเป็นตัวใหญ่หมดนั้นก็แทนนะคะ แทนชื่อของบริษัทที่แบบลงทุนในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าค่ะมีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ ที่ตื่นตาตื่นใจนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะ เขาบอกว่าเริ่มต้นจากการแสดงของคุณอี้ซือกันเลยทีเดียวค่ะ พอขึ้นเวทีนะคะ ก็มาร้องเพลง 2 เพลงค่ะ แล้วก็ทำให้ความนิยมนะคะในการถ่ายทอดสดมีคนดูนะคะผ่านแพลตฟอร์มของ iQIYI ค่ะ ซึ่ง iQIYI ถ่ายทอดนะคะของDragon TV นะคะ เพิ่มขึ้นเป็น 33 ล้านในทันทีเลยนะคะ อันนี้แค่คนแรกขึ้นเวทีก่อนนะคะ จากนั้นค่ะทางด้านของคุณจางรั่ววินนี่มาเวทีนี้นะคะ ขึ้นเช่นเดียวกันแล้วก็ร้องเพลงไป 2 เพลงนะคะ ก็ทำให้ความนิยมเพิ่มขึ้นค่ะ ขึ้นไปอีก 35 ล้านนะคะ จากนั้นก็ต่อด้วยทีมของ Golden Voice Partner นะคะ ก็ขึ้นมาร้องเพลงไอ้เรื่องนี้นะคะเพื่อนๆ อะไรนะ The Lonely Warrior นะคะกองกำลังที่3มที่เพิ่ง on air จบไปนะคะของทาง iQIYI ขึ้นมานะคะ ก็ยิ่งทำให้ความนิยมในการถ่ายทอดสดนั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ในท้ายที่สุดนะคะ ทางแพลตฟอร์มของ iQIYI ซึ่งถ่ายทอดของทาง Dragon TV Party นะครั้งนี้นะคะ ก็ทะลุ 40 ล้านขึ้นไปเลยครองอันดับ 1 อย่างมั่นคงนะคะ อันนี้คือตามข้อมูลในข่าวค่ะ ต่อมาในขณะเดียวกันนะคะ การแสดงมียาวไปเรื่อยๆค่ะ ข้อมูลที่เผยแพร่ออกมาโดย Dragon TV นะคะ ก็ในช่วงที่มีการต่อสู้กันมากที่สุด คือช่วงเวลาเที่ยงคืนค่ะ เขาดาวเพื่อนๆค่ะ 198765 นะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ ผู้ชมนะคะมาอยู่ที่ Dragon TV นะคะ คือไม่ใช่มาอยู่ที่สถานีเขานะ แต่เข้ามาชมค่ะผ่านทางเครือข่ายออนไลน์นะคะ 100 ล้านคนนะคะ ทีเดียวเลยนะคะ เข้ามา โอ้โห เครือข่ายไม่ล่มนะคะ แข็งแรงมากๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีหัวข้อนะคะ topic ที่พูดกันนะคะ ถึงในช่วงที่มีการเคาน์ดาวน์ไปจนกระทั่งช่วง 10 นาทีแรกของวันใหม่ของวันที่ 1 นะคะ มกราคม 2024 นะคะ มี 700 topic นะคะ ก็คือเป็น 700 หัวข้อนั่นเองค่ะ ก็คอมเมนต์นะคะ แล้วก็พูดคุยกันไปค่ะแน่นอนว่านะคะไม่ว่าจะเป็นผลเรตติ้งแบบเรียลไทม์หรือว่าความนิยมในการถ่ายทอดสดแบบออนไลน์นะคะ สำหรับ Dragon TV แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างน่าภูมิใจนะคะของแชมป์ที่ 1 มาได้ทั้ง 2 แบบเลยค่ะ ก็นั่นหมายความว่าสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ชมนะคะ เมื่อดูเนื้อหาบนเวทีทั้งหมดของงานของ Dragon TV แล้วนะคะ ก็มีคนชื่นชมเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานส่งท้ายปีเก่าที่สามารถจะสรุปได้ดีในช่วงปีที่ผ่านมานะคะของตัวของ Dragon TV เองด้วยรวมทั้ง รวมทั้งประเทศจีนเองด้วยเพราะว่าทีมมันเป็นทีมของสุนทรียศาสตร์นะคะแห่งตะวันออกค่ะอันนี้ก็คือทีมของงานนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ในงานนะคะก็จะมีการร้องเพลงนะคะของเหล่าบรรดาผู้ที่ทำรายการวาไรตี้ที่ได้เรตติ้งนะคะมากที่สุดในหลายๆปีของทาง Dragon TV ที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีนะคะเพลงจากหลายๆท่านเลยค่ะโดยเฉพาะนะคะมีเต็งเกอเหล่าซือนะคะมาด้วยนะคะอันนี้มาร้องเพลงของ กองกำลังที่3นะคะ The Lonely Warrior นะคะซึ่งเป็นคู่หูทองคำเนาะคู่นี้ มากับคุณไปจู่กังนะคะขึ้นไปร้องเพลงซึ่งมันก็มีความทรงพลังมากๆเลยนะคะพวกเขาร้องเพลงเสียงดีมากแล้วก็เป็นนักร้องที่มีจิตวิญญาณอย่างแท้จริงนะคะได้รับคำชมแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีดารานะคะหลายๆท่านเสียงดีๆมานะคะไม่ว่าจะเป็น คุณหวงฉีซานนะคะถูกเรียกว่าเป็นเหล่าซือกันไปทั่วเวทีเลยนะคะรวมทั้งมีคุณแองเจล่าฉางนะคะก็มาด้วยแล้วก็มีคุณอูชิงเฟิงมานะคะโอ้ยมีหลายคนอ่ะเพื่อนๆเขามากันเต็มเลยนะคะเอาที่เรารู้จักดีกว่านะคะคุณหูเกอร์คุณถังเยี่ยนมาด้วยนะคะ แล้วก็คุณจางรั่วอินของพวกเรานะคะก็มาด้วยนะคะทุกคนก็ เต็มที่ค่ะก็ทำให้นะคะเวทีเนี่ยดูมีความยิ่งใหญ่รวมทั้งเอฟเฟกต์นะคะของฝ่ายจัดงานก็ถือว่าให้ความรู้สึกเหมือนกับการไล่ตามแสงได้อย่างดีนะคะมีการผสมผสานกันระหว่างแสงสีเสียงเงาแล้วก็เมทริกของแสงต่างๆล้วนทำให้ผู้ชมได้สัมผัสถึงเหมือนกับว่าแสงอรุณแรกนะคะของปีใหม่ของพระอาทิตย์ที่ขึ้นทางทิศตะวันออกค่ะในปีใหม่นะคะ 2024 นั่นเองค่ะนี่ในเวลาเดียวกันก็ต้องเน้นย้ำว่านะคะหากว่ามาการเต้นรำบนเวทีเนี่ยที่มีนักแสดงขึ้นไปมากมายนะคะก็ถ้าไม่มีความสวยงามก็คงไม่มีใครดูนะคะก็อาจจะดูยุ่งวุ่นวายไปหมดแต่ว่านะคะงานของเจ๋อเจียงก็ได้รับคำชมว่ามีการจัดการคิวต่างๆได้ดีมากๆเลยถือได้ว่าประสบความสำเร็จในระดับสูงสุดนะคะของประเทศจีนในปีนี้นะคะสิ่งที่ฟังดูดีนะคะควบคู่ไปด้วยนะคะก็มีความชาญฉลาดนะคะของดราก้อนทีวีที่เขาชมนะคะคือนอกจากว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วก็คือการร้องเพลงของเหล่าบรรดาศิลปินทั้งหลายที่ขึ้นไปการแต่งตัวที่สวยงามแล้วก็มีเอฟเฟกต์ซึ่งเป็นศิลปะบนเวทีที่สะดุดตานะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีการควบคุมระบบเสียงได้ดีมากๆเลยนะคะก็เป็นการชื่นชมไปนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็มี การนำเอาวิดีโอนะคะซึ่งอัดไว้ก่อนที่ ก่อนที่จะมีงานปาร์ตี้นี้ค่ะ ซึ่งเป็นการรวมนะคะ รวม เรื่องราวต่างๆ แล้วก็คนสำคัญสำคัญที่เคยมาออกนะคะ ในรายการวาไรตี้โชว์ของทาง Dragon TV รวมทั้งแบบเหมือนกับเพื่อนร่วมชาติจากทุกมุมโลกนะคะ ที่เคยมาปรากฏหน้าตาอยู่บน Dragon TV เนี่ยค่ะ ก็มาพูดนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ผ่านทางกล้องวีดิทัศน์คือผ่านทางวิดีโอนะคะ ซึ่งพวกเขาจัดเตรียมมานั่นเองค่ะ ซึ่งก็ยิ่งทำให้นะคะ ได้เห็นถึงความแบบมีเลือดของความรักชาติขึ้นมาไม่ว่าจะอยู่แห่งไหนนะคะ บนโลกแห่งนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นไอเดียดีๆเนาะก็อย่างคนทำข่าวเขาเคยไปสัมภาษณ์ใครนะคะ ที่เป็นคนดังของจีนที่อยู่ต่างประเทศอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็ส่งนะคะ ส่งรูปพร้อมกับข้อความมาสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะคะ สิ่งที่ทำให้เกิดนะคะ ความฮือฮาขึ้นมาก็คือว่ารายการ Variety Show นะคะ ที่ชื่อว่า Lala City เนาะก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งจะเป็นซีซั่น2นะคะ ซึ่ง Lala City Youth นะคะของ Dragon TV นี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในปี 2023 แล้วก็จะจัดเพิ่มขึ้นอีกเป็นซีซั่นที่ 2 นะคะ เรียกได้ว่าเป็นวาไรตี้ที่ได้รับความนิยมแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วมากๆเลยนะคะสำหรับคุณหูเกอร์กับคุณถังเยี่ยนนั้นมาร้องนะคะ หลายเพลงอยู่เนาะ <laughs> แล้วก็มีผู้ชมให้กำลังใจเยอะนะคะ ก็เสียงก็เพราะมากๆเลยค่ะ ทีนี้สำหรับนะคะ งานเนี้ยทั้งงานเลยในภาษาที่เป็นเวอร์ชั่นของภาษาเซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วก็ภาษาเฉพาะอย่างพวกกวางตุ้งอะไรแบบนี้นะคะ Dragon TV ก็จะมีการ on air ออกมาในวันที่ 2 มกราคมนะคะ ก็คือวันนี้เนาะวันที่ 2 มกราคมปี 2024 นะคะ เพื่อที่จะให้คนจีนที่เขาถนัดในภาษานั้นๆ ได้ฟังสำเนียงนั้นๆ คือมันภาษาจีนเหมือนกัน แต่ว่าสำเนียงภาษามันต่างกันนะคะ ก็จะได้เห็นถึงนะคะสุนทรียศาสตร์ของตะวันออกนะคะ พวกเขาเป็นคนจีนเหมือนกัน แล้วก็ถึงแม้ว่าจะพูดภาษาในสำเนียงต่างกัน แต่พวกเขาจะเข้าใจแล้วก็เห็นงานนี้ไปด้วยกันนะคะการจัดเรียงรายการนะคะของแต่ละช่วงที่จะจัดขึ้นบนเวทีเนี่ยมีความเชื่อมโยงแล้วก็ต่อเนื่องกันเป็นอย่างมากนะคะ โดยที่ผู้ดำเนินรายการนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องพูดอะไรมากเลยค่ะ แม้ว่านะคะจะมีเนื้อหาเชิงพาณิชย์ก็คือบางครั้งจะมีการแบบขึ้นโฆษณาขึ้นมานะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้ทำให้แบบผู้คนรู้สึกว่ามันขัดตาอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันกลมกลืนไปหมดเลยนะคะ มันเป็นช่วงต่อเนื่อง ของการแสดงต่อไปเนี่ยมันก็มีขึ้นมาแวบๆนิดนึงนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นความชาญฉลาดของผู้ที่จัดงานมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีพิธีกรนะคะคุณหลินไห่นะคะ ซึ่งเขาก็เป็น คนเป็นนักร้องมาก่อนนั่นแหละเป็นนักร้องที่ได้รับการยกย่องมากๆในประเทศจีนนะคะเขาก็มาปรากฏตัวมาอยู่บนเวทีของ Dragon TV นี้ด้วยนะคะก็ถือได้ว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะสำหรับคุณหลินไห่นะคะเพราะฉะนั้นเวทีก็เลยรู้สึกว่ามีความอบอุ่นเพราะว่าข้างล่างตบมือกันนานมากเลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็พอหอมปากหอมคอนะคะก็ได้พอรู้กันว่าที่ไหนได้เรตติ้งสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะคะถ้ามีเวลานะคะเพื่อนๆสามารถจะไปย้อนดูวิดีโอได้นะคะก็น่าจะมีหลายๆแฟนเพจที่เอามาลงกันนะคะของทาง Dragon TV นะคะก็เอาเป็นว่านะคะตอนนี้เนี่ยทางด้านของประเทศจีนนะคะเขาก็มีการแข่งขันกันทั้งหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของละครไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพยนตร์รวมทั้งแม้กระทั่งนะคะงานจัดงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พวกเขาก็แข่งกัน <laughs> ในรูปแบบของเรตติ้งด้วยนะคะมีการวัดแล้วก็มีการแบบพูดถึงกันนะคะก็เอาเป็นว่าช่อง Dragon เนี่ยได้คะแนนก็คือในเรื่องของการจัดงานที่เป็นระบบระเบียบแล้วก็ผู้ที่ขึ้นไปแสดงบนเวทีนะคะแล้วก็การเรียงลำดับของงานที่เป็นไปมีความ smooth แล้วก็เรียบง่ายแล้วก็มีความแสดงออกนะคะถึงความเป็นจีนนะคะความเป็นตะวันออกแบบของจีนนะคะแล้วก็การพัฒนาต่อไปที่จะมีขึ้นในปี 2024 นะคะรวมทั้งมีเขาเรียกว่าอะไรมีหลายๆเรื่องนะคะที่เป็นซีรีส์ที่แบบว่าปลุกความรักชาติขึ้นมานะคะเพลงขึ้นดังสนั่น <laughs> ดังสนั่นเวทีเลยนะคะก็เป็นอะไรที่คนจีนเขาคงจะชอบแบบนี้กันนะคะเอาละค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงหวานลาไปก่อนนะเดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวหวานจะมาเล่าให้ฟังนะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ